สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผม fullmag นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับก็คือชื่อ fullmag เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าโชคดีมากนะครับที่ เอฟ ซี นะฮะท่านหนึ่งนะครับต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะก็คือพี่กรณ์นะครับซึ่งก็ใจดีมากๆนะครับ <laughs> เอาปืนมาให้รีวิวถึงบ้านเลยนะฮะ ก็เป็นปืนลูเกอร์นะครับยี่ห้อลูเกอร์นะครับหรือสเติร์มลูเกอร์นะครับชื่อเต็มๆนะครับแล้วก็เรียกกันสั้นๆนะครับว่าลูเกอร์นะครับ ก็ได้ไปค้นคว้าข้อมูลในบางส่วนมานะครับก็ได้ใจความนะครับว่าก็มีฝรั่งของฝรั่งพูดคุยกันนะครับเขาบอกว่ามีปืนแบบหนึ่งที่ออกแบบมานะครับ แล้วมันก็จะเป็นปืนที่มันไม่พังนะครับ ถ้าไม่ใช้แทนค้อนนะครับก็อาจจะมีส่วนจริงนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มาดูปืนกระบอกนี้กันเลยนะครับ เจ้าปืนกระบอกนี้ก็คือยี่ห้อลูเกอร์นะครับ รูเกอร์ gp100 นะครับ ซึ่งก็เป็นปืน double single นะครับ บรรจุหกนัดขนาดจุดสามห้าเจ็ดแม็กนัมนะครับแล้วถ้าเกิดจะไม่เอ่ยถึงประวัติของบริษัทสเติร์มลูเกอร์ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องขอเอ่ยประวัติสักนิดหนึ่งนะครับสเติร์มลูเกอร์นะครับจะเป็นบริษัทผลิตอาวุธปืนนะครับที่ก่อตั้งหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ แล้วก็มีนโยบายนะครับ ในการผลิตปืนนะครับที่เน้นความทนทานนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผลิต โดย ใช้กระบวนการที่ลดต้นทุนนะครับเพื่อไม่ทำให้ผู้ใช้ปืนแบกรับภาระเกี่ยวเรื่องของ ค่าตัวสูงจนเกินไปนะครับซึ่งลูเกอร์เองก็ใช้กรรมวิธีในการ หล่อเทโลหะแบบ หล่อเทโลหะลงไปนะครับเพื่อ ให้ได้แบบพิมพ์ตามที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วก็มานำมาตกแต่งนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการใช้แรงงานนะครับก็ทำให้ปืนมีราคาที่มันไม่แพงมากนะฮะ แล้วก็ลูเกอร์นี่เองนะครับก็ยังเป็นบริษัทชั้นครูนะครับในเรื่องของการหล่อโลหะระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็ ชื่อชั้นในปืนลูกโม่นะฮะ ระดับต้นๆนะครับ ก็ต้องมีลูเกอร์ติดอยู่ในหนึ่งในนั้นนะครับ ลูเกอร์กระบอกนี้นะครับ ก็เป็นปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมนะครับ บรรจุหกนัดนะครับ ลูเกอร์นี่มีความพิเศษกว่า ปืนค่ายอื่นอีกหลายอย่างนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงนะครับบึกบึนนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตรงนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าลูเกอร์นั้น โครงสร้างนี่หนามากเลยนะครับ ถ้าที่จับจับดูนี่นะครับ หนากว่า สมิธเอเมสันโมเดลหกแปดหกนะครับ แต่ก็อยู่ใน step โครงสร้างที่ใกล้เคียงกันนะครับ คือใช้ speed loader โครงเอ็นของ สมิธเอเมสันโมเดลหกแปดหกได้เลยนะครับ ลูเกอร์กระบอกนี้นะครับ ก็ ท่านเจ้าของท่านก็ได้นำไปแต่งไกมา แล้วก็เปลี่ยนศูนย์หน้ามาเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ไกยิง double ได้นุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ จับศูนย์หน้าได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ เป็นปืนที่ค่อนข้างจะบึกบึนนะครับ บึกบึนมากๆนะครับ ลูเกอร์นั้นก็ มีอยู่หลายขนาดนะครับ รุ่น จี พี หนึ่งร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดสองสองนะครับ จุดสามแปด Special ก็มีนะครับ จุดสามห้าเจ็ดนะครับกระบอกนี้จุดสามห้าเจ็ดนะครับ มีถึงจุดสี่สี่ Special นะครับสำหรับลูเกอร์ gp100 นะครับ ก็เข้ามาบ้านเรา ก็หลายขนาดนะครับ ถ้าที่เคยเห็นนะก็เข้ามาจุดสองสองนะครับ จุดสามแปดนะครับ แล้วก็จุดสามห้าเจ็ดนะครับ จุดสามแปดและจุดสามห้าเจ็ดก็เข้ามามีทั้งแบบทั้งสามนิ้วแล้วก็สี่นิ้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเดินวางบุรพาไปบ่อยก็จะได้เห็นนะฮะ ปืนลูเกอร์เป็นปืนที่ออกแบบมาซึ่งต่างจากสมิธโดยสิ้นเชิงนะครับ อย่างแรกนะฮะประการที่หนึ่งนะครับ ก็คือลูเกอร์นั้นจะไม่ใช้น็อตยึดเพจของตัวปืนนะครับ จะใช้เป็นสลักร้อยไว้นะครับ ที่โครงด้ามนะครับ ต้องถอด ตัว สปริงลูกสับนะครับ แล้วก็จะ ถอดออกมาได้หมดเลยนะครับ หนึ่งที่ลูเกอร์ออกแบบจะแตกต่างกับสมิธนะครับ ลำดับที่สองนะครับลูเกอร์เอง จะใช้ปุ่มปลดโม่แบบบีบลงไปนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ซึ่งสมิธจะต้องดันไปข้างหน้านะครับ โค้ดึงมาข้างหลังนะครับ แต่ลูเกอร์นั้นมองว่าไม่ต้องดันไม่ต้องดึงนะฮะ กดลงไปง่ายๆเลย เอาง่ายๆดีนะครับ กดลงไปแล้วเปิดโม่ออกมาเลยนะครับ ก็เป็นแนวความคิดที่ดีนะฮะ แล้วก็ มี character ของตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ แต่เรื่องระบบของการทำงานนะครับ ลูเกอร์ก็ใช้ระบบหมุนทวนเข็มนาฬิกาเช่นเดียวกับสมิธนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับลูเกอร์ใช้ระบบ Transfer Bar นะครับ ซึ่งเจ้า Transfer Bar นี้ไม่สามารถถอดออกจากตัวปืนนะครับ คือถอดได้นะครับ แต่ปืนจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็เจ้า Transfer Bar นี้จะเป็น สังเกตดูนะครับ จะขึ้นมาบังหน้านกสับนะครับในกรณีที่ปืนตกหล่นนะครับ นกสับตีออกไปนะครับ ก็จะถูก transfer bar นะครับเว้นแต่การเหนี่ยวไกนะครับ เมื่อเหนี่ยวไกนะครับ เจ้า transfer bar จะหลบไปหลีกทางให้กับนกสับนะครับ ไปกระแทกเข็มแทงชนวนนะครับ ซึ่งก็เป็นการออกแบบแล้วก็ความปลอดภัยที่ดีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนกับสมิธนะครับ เพราะว่าสมิธจะใช้ระบบ hammer box นะครับตัวลักษณะคล้ายๆตัว L นะฮะ ส่วนของสมิธนะครับ เมื่อถอด hammer box ออกก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ปืนยังทำงานได้อยู่นะฮะ แต่ระบบความปลอดภัยก็ถูกตัดออกไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาออกแบบมาแตกต่างกันนะครับ แล้วก็เจ้าปืนกระบอกนี้นะครับ ก็มาใน pattern ของปืนยิงเป้าเฝ้าบ้านนะครับ มีลำกล้องที่ยาว สี่ นิ้วนะครับ ตัวปืนก็ผลิตด้วยสแตนเลสทั้งกระบอกนะครับ ลูเกอร์นั้นใช้วิธีหล่อผงโลหะนะฮะเข้าแบบแม่พิมพ์ตามที่บอกไว้นะครับ ซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นลำกล้องนะครับโครงปืนหรือลูกโม่นะครับ ก็จะผ่านกระบวนการหล่อแม่พิมพ์ทุกชิ้นส่วนนะของลูเกอร์นะครับ มีบริษัทปืนดังๆหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งก็ได้ว่าจ้างให้ลูเกอร์นั้นหล่อแม่พิมพ์ให้ตัวเองก็หลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับ ว่าเป็นบริษัทไหนบ้างนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูความประณีตของลูเกอร์นะครับ ผมถือว่าเป็นปืนที่ใช้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ปืนอเมริกันนะครับ ปืนสัญชาติอเมริกันนะครับ แต่ว่าอาจจะงบมีจำกัดนะครับ อาจจะเอาสมิธไม่ได้เอาโค้ไม่ได้นะครับ อย่างลูเกอร์นั่นเองก็มีความที่ละเอียดละออนะในชิ้นงานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความทนทานนี่หายห่วงเลยนะครับ ลักษณะของลูเกอร์แล้วก็เป็นปืนคล้ายๆกึ่ง single action นะครับ ในลักษณะของ จะมี pattern กลิ่นอายมาอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าเป็นปืน double single นะครับ ก็ถือว่าปืนที่ครบครันนะครับ เป็นปืนลำกล้อง สี่ นิ้วนะครับ เหมาะสำหรับยิงเป้าเฝ้าบ้านนะครับ หรือสำหรับเจ้าที่นะครับ พกพาปฏิบัติงานนะฮะซองนอกนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ทางตัวปืนด้านซ้ายนะครับ ก็ประทับข้อความไว้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ควรอ่านคู่มือการใช้งานก่อนใช้งานนะครับ แล้วก็บริษัทสเติร์มลูเกอร์นะครับ สถานที่ผลิตนะครับ ศูนย์หลังก็จะมาเป็นแบบปรับได้สี่ทิศทางนะครับ แล้วก็ลูเกอร์เองก็ยังใส่ตราสัญลักษณ์ของลูเกอร์ไว้เองนะครับ ก็คือตัว R แล้วก็ภายใต้รูปนกอินทรีนะครับ ทางด้านขวาก็เป็นยี่ห้อนะฮะยี่ห้อรุ่นนะครับ ขนาดกระสุนนะครับ สลักไว้นะครับว่าเป็นจุดสามห้าเจ็ดแม็กนัมนะครับ หมายเลขประจำปืนนะครับ เครื่องหมาย ที เอ็ม ของเขานะครับ จัดว่าเป็นปืนที่มีความคลาสสิกนะครับ ลูเกอร์เป็นปืนที่มีความคลาสสิกนะครับ แล้วก็เรื่องของความแข็งแรงทนทานนั้นหายห่วงเลยนะครับ ไม่ขี้เหร่หรือยิ่งหย่อนไปกว่า บริษัทดังๆอย่างเช่นสมิธหรือโคนะครับ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ชอบรูปทรงในลักษณะแบบ แบบนี้นะครับแบบกึ่งๆทรง single action นะครับก็ สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ปัจจุบันนี้รูเกอร์ก็ยังผลิตอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับผลิตมาแล้วสามสิบกว่าปีนะครับแต่ก็ยังอยู่ในคงสายการผลิตไว้นะครับ มีให้เลือกหลากหลายขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดสามแปดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขอใบอนุญาต แบบจุดสามห้าเจ็ดไม่ได้นะครับก็ขอแบบจุดสามแปดนะฮะก็สามารถมีร่างทรงเดียวกันนะฮะก็ถือว่าเป็นครอบคลุมดีนะฮะ ถ้าเกิดขอสามห้าเจ็ดได้ก็ ก็เอาสามห้าเจ็ดดีนะฮะเพราะมัน มันได้อานุภาพที่ดีขึ้นสูงขึ้นนะครับ สวยงาม ทนถึกบึกบึนครับคือนิยามของรูเกอร์ครับ ส่วนคลิปหน้าจะทำอะไรกันต่อก็เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ